สิพามาเบิ่งงัวค่ะ ตลาดนัดโคกระบือ อยู่บ้าน
ขาทั้งสองคือขาซื้อเรียก
หนองนาไฮโนนสะอาดค่ะตำบลสุมเส้า
ช่องไหนครับเนี่ย
อำเภอเพ็ญ ช่องน้องเมย ชาแนล ค่ะ ยูทูบเบอร์ค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ฝากน้องเมย ชาแนล ด้วยเด้อค่ะ
มันปั๊บเนี่ยแล้ว ยิงง่วงเอาเอาพ่อยิง ครับพ่อเอาอย่าเพ่งหัวยังไง ก็สู้กูก่อนสู้เขาแต่สักนิด เอาเปี้ยงกำเปี้ยงกำเปี้ยงฮ่าฮ่านี่ยืนทีรีเลยนะยาวคนเลย อืมมันมันมีอย่างนะมึงมานะ นี่มันยืนเสือแถวสิเลย นี่สูงกว่านี้จังหน่อยอยู่สูงกว่าแล้วก็สมเกตลำ
มาเบิ่งทางงัวเฮาค่ะพี่น้อง <laughs> แต่งัวงามแท้
ไป ตัดขาออกอีกนะขาเงา ตัวนี้สมการเลย
พระเอกพระเอกพระเอกงัวงาม <laughs>
งามอีหลีนี่งัวงามมีหม่องเดียว
ฮะ
มีเจ้าเดียวงาม
อะไรอ่ะงามหลายเนาะ
อืม
ราคาเพิ่นเท่าใดล่ะคะเนี่ย
อันหกสิบห้าว่าซั่นแล้วว่าตัวนี้ตัวนั้นเจ็ดสิบ
การเล่น ร่วมเพจ
ตัวนั้นมันนี่ยังคือยืนสูงกว่าหมู่คักแท้พูน
อยู่ไสล่ะ
บ่
เย็น
เจ้าไปแล้ว
เออ
อันนี้ทับเคฟซ้ำหนึ่งแยกเพศครับ ตัวนี้ทับกาเลตหกแปด
งามบ่มีหม่องตีเนาะ
แม่น
ครับผม
งามอีหลี
หูพร้อมเลยอ่ะ
งามงาม
อ่า
ถึงงานถึงหูจับได้มดบานได้มดรูได้มดรูเลย
งัวขนาดมันคมมันสิมันงาม
โอ้ว่ามันว่ามันตัวผู้ตัวแม่ตัวนี้
แม่นแล้ว
ปาด
อันแล้ว
เบิ่งท้ายเพิ่นดู
เบอร์เรื่องงามมันเลยแหละแข้งขาดีหมด
ใส่ ใส่รถบัส
<laughs> เอาแม่ เอาแม่งาม งามคักเนี่ย สีเพิ่นก็โอเคค่ะนั่น
หมดหมดยังวะ ทั้งอยากได้กล้วยทั้งอยากได้งัว
เอาทั้งสองอย่างรถค่ะ
มันบ่มีผู้พ่อ
ซับซับบ่พอ สับบ่พอ
ไปลงมันยังโตกับว่า
งามเนาะ
จ้ะ
ก็ซื้องัวซื้อวัวมาขาดทุนหรอก ให้ก็ซื้อซื้อรถ
ขาดไปเลยขาดไปเลยอันที่ขาดไปเลยค่ะมันเป็น
เข้าไปยังยังซื้อยังเขามักเลย แล้วก็มาขาดทุนผมมา เอาเลยครับเทียบครับเทียบ วันนี้ประกันเนี่ย มีใบมีหลอดครับ
ว่าค่ะหลายอีหลีค่ะพี่น้อง
เกิดชาตินี้ให้จังซี่เด้อ เกิดชาตินี้ให้จูงจังซี่
ว่าหลายเนาะพ่อเนาะนัดนิ่งว่าหลายค่ะ
มันจะช่วยเรามากรถสิ อ่ะ บักเขียวมาบ่
เตะนะมาเลยยังไง ยังมา
นี่เอาเลย
สิพาพี่น้องมาชม ค่ะ เบิ่งงัวค่ะ หลายคักหลายแน่อีหลีค่ะ นัดนี้
เกียร์เลยพอสาม พอสาม
งัวพันธุ์ น้องเมย ชาแนล สิพามาเบิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศในตลาดค่ะ ทั้งผู้มาซื้อทั้งนายฮ้อย หลายค่ะ คึกคักอีหลีค่ะ
ถ้าแม่มันขายบ่ครับว่ามัน
ตัวเจ้ายังไง
แม่น
มีแต่ขาขายจะไม่ได้ทุนขึ้น อ้าว ตายว่าเป็นผู้ใดตายเบ้าขวน
งัวก็สิส้นของงัว ได้ยังมาเอายัง
ใช่นะครับเนี่ย เนี่ยขายงัวแพงกว่าหมูในตลาดเนี่ย
ว่าจะทายอย่าทาย
ขายงัวแพงกว่าหมู่ติ
เนี่ยพูดนี่ แพง
ทายเนี่ยทายเอาผู้ทั้งนั้นรอด
ห้องอยู่บ้านกับห้องทั้งฟ้าบุญ
จ้ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ ตลาดนัดโคกระบืออยู่ บ้านหนองนาไฮโนนสะอาดค่ะ มีทุกรุ่น บ่ว่าสิเป็นตัวน้อยตัวใหญ่ตัวผู้ตัวแม่ค่ะ ตัวหนุ่มตัวเฒ่าค่ะมีเบิดค่ะ ทุกสายพันธุ์ค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อจ้า น้องเมย ชาแนล ค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อค่ะ ซื้อได้แล้วเพิ่นก็เมือค่ะพี่น้อง
แค่ตัวเดียวอะไร เก้าสามสอง
คึกคักอีหลีค่ะ ตลาดนัด ตลาดนัดโคกระบืออยู่บ้านหนองนาไฮโนนสะอาด ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรค่ะ สิพามาเบิ่ง อ่า บรรยากาศ อยู่ในตลาดเพิ่นค่ะ ขอฝากน้องเมย ชาแนล ในเด้อค่ะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้น้องเมย ชาแนล เด้อค่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ อีกบ่กี่มื้อ พศนี้ก็สิเบิดไปแล้วค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหลืออีกบ่กี่มื้อค่ะพี่น้อง ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน อ่า มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน ค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังสมปรารถนาเด้อค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเด้อค่ะ โชคโชคหมานหมานเด้อค่ะ โชคโชคหมานหมานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สิเข้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วค่ะ ตลาดคึกคักอีหลีค่ะมื้อนี้ ตลาดสดโคกระบือ อยู่บ้านหนองนาไฮโนนสะอาด ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรค่ะ ค่ะ น้องเมย ชาแนล ค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชม ตลาดนัดโคกระบือค่ะ
เดี๋ยวนี้มาตลาดอยู่ครับ ครับได้หัวเล็กมาก วอครับเอาที่บ้านมาขายตลาดเนี่ยครับขายเราครับงวดเธอไง
เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็มาเบิ่งมาชมเอาเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายหลายค่ะ หลายอีหลี
ปล่อยปล่อยปล่อยใส่หมูรอบนึงถ้าปล่อยใส่หมูก็ยืนเท่าเลยแล้ว
จะได้กินเราไหมเลยจะได้กินเราไหมเหรอ
ว่าก็ลุกสามหมื่นลงอยู่ดอกครับ ตะวันแม่ใหญ่เติบพี่ ครับ แต่ว่าสีขาวเป็นหยังเนาะ
วัวค่ะวัว
ท้องอยู่ม่านใหญ่พอ เข้าไปแล้วหัวมันเมาเรานะครับ ครับครับครับพอดีละว่านั่นดอก
ค่ะน้องเมย ชาแนล ค่ะขอฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
แม่ลูกนะครับ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เป็นกำลังใจ ให้น้องเมย ชาแนล ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สิขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
โทรบอก ครับไปจากตลาด